เป็นลาบสูตรโบราณพี่น้องลาบสูตรโบราณ ความจริงแล้วเพิ่นก็เป็นคือกันเป็นคู่คนแล้วล่ะนะครับซุมหากินถิ่นอีสาน เป็นคู่คน
หาอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้คือกินบ่ได้กิน
อืม แต่เนี่ยไม่ได้มารับอาจารย์อยู่นำกัน สวัสดีครับ กองหน้านักกินถิ่นอีสานครับพี่น้อง โอ้ยตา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 ย ไม้เฮียพี่น้องไม้เฮียโอ้โหย ผูกไม้มานำอย่างดี โอ้ยไม้เฮียทางใดบุ นะครับมาสามเขามาสามเม็ดพี่น้อง สามเขาเม็ด ตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะ นะครับตอนนี้ค่ำแล้ว ฝนบ่มาจักเถื่อ ตั้งแต่วานแล้ว เขาก็คือยังอยากอยากเกิดก็คักดอก งามก็คักเราเกิดคักเกิดเนี่ยเรา ค่ำแล้วพี่น้อง นะครับมื้อนี้ค่ำแล้ว พาพี่พาน้องไปหา เฮ็ดเมนูเด็ดๆสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ นะครับ เห็นแล้วว่างั้นเห็นแล้วเห็นแล้ว มีเสียงฮ้องมีเสียงฮ้อง <laughs> เป็นยังเยกผู้กองมาสั่นว่า นะครับ ฟังเสียงเอา นะครับว่าสิหานกไปลาบจักตัวนี่ละ บ่หลายดอก นกเขาใหญ่นะมื้อนี้พอสิมีอยู่หรอกมั้ง <laughs> นะครับจะได้ลาบบ่บุนะครับคิดอยากแต่พอเขาว่าคิดอยากจะกินลาบนกว่าสั่นว่า เอาจัดให้ตามคำขอครับ สามเขาเรียบร้อยแล้วผมจะมานั่งสุ่มเบิ่งจักบาทสักก่อนหามันได้นะครับหามันเข้าหามันฟุก นะครับหาได้อยู่ได้กินพี่น้องไป ไปเบิ่งกันครับ หาหมาน ผักกระเดาก็กำลังปงยอด บ่แม่นผักกระเดานั่นเด้ ผักกระเดาแท้เด้บ่แม่นผักกระเดา ดอกเด้ผักกระเดาใบเด้ <laughs> เสียดายแต่ไม้เฮียพี่น้องเอ้ยนายเด้ ไปพี่น้องพุ่นไปซุ่ม น้ำหมุยจักอันดอกบงน้ำมูนี่ก็ได้ นะครับหลังจากที่ได้นกมาพี่น้อง นี่แหละนะครับนกเขาใหญ่ มันดีข้างนกกระได กำลังลงกินข้าวย้ำเนี่ยพี่น้อง อีกเต่าหนึ่งกำลังหนึ่ง หนึ่งเขาพี่น้องหนึ่งเขาไว้นั่นน่ะ ส่วนนี้กำลังปิ้งนก นกตัวเดียวนี่ลาบกินเมื่อเที่ยง นะครับอิ่มพี่น้อง อย่ากินคำใหญ่อย่ากินคำโฟมเท่าละ <laughs> แต่ก็โอ้พานใหญ่ทั้งไหนเนาะ สนใจพานใหญ่กันนะปะ โอ้เสียงแมงง่วงห้องพี่น้อง ได้ยินบอกไกลๆบ่นะ คือยามไถนาหุดคักเด้อ เป็นเด็กน้อยไถนาหุด พ่อแม่นอนนาเจ้าของย่างมาจากนาวันอาทิตย์น่ะ แมงง่วงห้องเงาเงาอยู่โอ้ มันดีคัก มาโลดมาโลดเจ็ดทาดอก มาโลดมาโลดเจ็ดทาซะดอก เออ <coughs> นี่เลยพี่น้องพักกินกับมือนะ นี่พักกินกับนี่ นี่ดอกข่านี่ เข้ากันข้างใด ผมจะลอกเอาแต่มือแต่เนื้อมันพี่น้อง ลาบปลาดุกคือกันผมจะบ่ฟักหัวบ่ฟักกลางมันใส่ ลาบสมัยใหม่จักหน่อย ตักน้ำใส่นั่นให้พอได้นะ สักสักแก้วนึงใส่หม้อนะหม้อต้มนั่นนะ เอาแต่เนื้อพี่น้องเราเอาแต่เนื้อ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง ใส่เหยาะไปนิดนึงเหยาะไปเหยาะลงไปไม่ต้องใส่อย่าเพิ่งใส่หลาย พอ เป็นลาบสูตรโบราณพี่น้องลาบสูตรโบราณ สูตรปิ้ง ปิ้งแล้วจังเอามาฟัก ลงโคกมาเนี่ยพี่น้องตำมาเนี่ย ตำให้พวกกระดูกน้อยๆต่างๆมันแตก
ขอ
โอ้ยสาม
น้องรับนะครับเฝ้ากินเขานะครับแล้วก็ เอาออกมานะครับเพราะว่ามันติดรถนะครับ
ผุอุ้ยย่อยหมดเลย
จึงขอประชาสัมพันธ์ น้องไปจากข้าวนะครับแจ้งให้กับนางรำได้ทราบนะครับ
อีก มันผุไปเรื่อยเลย
พูดเยอะครับ
แม่น
ได้บอก
กระดูกก็เอากระดูกต้มลงต้ม เอา
น้อยเนาะ
อืมผุผุหมดเลยผุอุ้ยย่อยเลยแหละ นกเขาตัวเดียวเลยเกือบ เครื่องหมอพี่น้อง
ก่อน
พอละพอดีละ
พอดีงาม
อืม ใส่เลยปรุงเลยข้าวคั่วข้าวคือใส่เข้าไปเลยมัน
อ่า อืม
รู้ป่ะ
หนังเลยไปไหน
หึ
หนังเลย
หนังอยู่ในหนังอยู่ในหม้อ หนังมาซอยไว้บัดนี้พี่น้อง
นี่เลยเนาะ
เห็นหุงบ่บุไฟโซลาร์เซลล์ ไปสิย้ายไอ้ที่เสียงมาย้ายหลอดให้อยู่
ก็ตรงต่อเป้าก่อน
เออพอเดี๋ยว จากลงรถมาไว้ข้างหลังตอนแรกเขาไม่ได้วางแผนว่าสิไม่เฮ็ดครัวหลังบ้าน แต่ผู้เฒ่าเพิ่น ยังติดดังไฟคือเก่าอยู่
ไม่เตาไฟได้กินแซ่บนี้
เออ
กินเตาไฟด้วยเตาไฟแม่
หนังพี่น้อง
เดียวบ่ ขึ้นกระดูก เหม็นครับ
เอาซอยหนังพี่น้องบ่นะ มันเป็นลาบหนูวังสงกรานต์แล้วโอ้ลาบขอทาแซ่บครับ เอาให้เพิ่นลอง
ครับ
ส่วนสร้างปีนี่กินบ่ได้พี่น้องโรคเกามันขึ้น <laughs> นี่เลยทนสาดอยู่ <laughs> ถึงว่าบ่ได้รวมเพิ่นมาแล้วมื้อนี้
เฮ้ยสวนขาด
อืม
กินแล้วค้างบัวค้างบัว
กินแต่ข้างโอข้างโอยบ่พ่อเราคนเสาเอาเสาเอาบ่ย่านคักๆเราน่ะ อืมเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่เออมื้อมันเดียวบ่เสา
มือมันเดียวบัวเขา หนังตัวแบบ เอา
เข้าขวาได้ถุง
สั่นผักขาเลย เห็นเมากินอะไรนะ
โอ้ยพลาดอะไรร่างกายแห้งเทาไปหนา
ภาพแล้วภาพแล้ว
มาเด้อพี่น้องบุญบั้งไฟกำลังสิมาฮอด โอ้ <coughs> ยดัง
บ้าน พยาบาลประกาศพอกระจายข้าวไปฟ้อนกัน
อืมเอิ้นผู้สาวน้อยเอิ้นผู้สาวไปล้อมไปฟ้อนไปล้ำเราพี่น้อง บุญบั้งไฟนะครับอาทิตย์หน้าไปสนใจมาพี่น้อง
ไง
ไฟใหญ่
ใช่ติดงาน
เออโอ้ท้ายหมู่ของเราละบ้านป้องเนี่ย
ไฟแสนสิบก็บ้างครับ
สิบผมว่าหน่อยป่ะ สิบยังหน่อยอยู่
สิบกว่าบุญที่แหกไปบุญที่
เออผมว่าเป็นเศร้า ต้องไปลั่นต้องพึ่งร้องดารา โอ้ยถ้าซอยเมื่อคืนนั่นเถอะ
ฉีด
เมื่อสิบครับพี่น้องเอ้ย
รับค่าเงินซอยนี่
<coughs> ซอยเดียวที เอาละนี่ขม
เนาะหายหมดดีเนาะ
อืม ใบบักกูดพี่น้อง เฮ็ดแต่บ่มีบักกูดใส่
จะทายเลยจะทาย
มือทายตี บ่ต้องทากันศอกบังแล้วซะละ
ขายใส่บุญ
เออดนตรีเต้นเต้นติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์แล้วเนาะลืมกินพ่อบัด
ยิ่งไงยิ่ง
อืมมีลิขสิทธิ์ติดปั๊บโดนแล้ว
หลายเลี้ยงหลายอย่าง
ปลาตาหน่อไม้
เนาะ
อืม แล้วน้ำปลาแดกมันจากนัวหรอดิ เกลือก็ใส่กับต้มแล้วก็ปิ้งแล้ว
พี่เขาเด็ก
เนี่ยปลูกกันแล้ว
สอนว่า เอาเลย
ใส่รวดในตักรวดซ้ำกัน เอาละเอาละเป็ดดิผู้เฒ่า
เห็นบ่ โอ้
อืมควรแต่เขาดิ
เอาดิ นี่เอาเอา สดกำลังขึ้นได้หลาย
ต้องหมึกเวอร์สนุก
บูบอกเนาะ
ยางมาบ่สาวใส่หมึกเวอร์
นี่จะตายใบมันคุ้มงามทั้งหลาย
มันบนผักบนใส่หอมหรอกนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพูดไป ใส่ผักน้อย
มา แน่นอนแน่นอน ทีมงานเขาบนมีแต่เสียบมือดำกับเสียบเอกที่พี่น้อง ความจริงแล้วเพิ่นก็เป็นคือกันเป็นคู่คนแล้วล่ะ นะครับซุมหากินที่อีสาน เป็นคู่คน
หาอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้คือกินบ่ได้กิน
อืม
การ
เหงื่อไม่ได้มารับมาจานอยู่น้ำกัน
ถ้าปีนทับพีก็ว่ามันบับคักแล้ว
ก็จะจะปีนหมอ ถ้าพี่เนี่ยปีนรถ เอา
เอาเอาชิมบ่ได้ชิมชิม
พัก สีมึงกันนะน้อยยารถของเจ้าได้แซ่บอ่ะ
โอ้ชิมชิมชิมครับ
บ่สมข่อยเบิ่งเลย
อืม ว่ามันดำอยู่ดิ
ลองยืนบ่ ลองกับพ่อ
วะ
โอ้คำเขาใหญ่ๆตุยมึงเนาะ
เอาละเอาละ
เอา ตักเลย มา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 พี่น้องบัดนะ พี่นั่งกินนะ นั่งกินแรง มึงเอาครับ โอ้ยลาบนก ปิ้งใส่กอก ทอดปลา สมพักเสียน นะครับเบิ่งพี่น้องลาบนก ของที่มาได้กินที่อีสานเฮาเบิ่งเอาครับ มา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 ครับมาอยู่กินกันครับผม